ที่ผ่านมานะครับต้องขอแสดงความชื่นชมในความกล้าหาญในความสำนึกในการปฏิบัติหน้าที่ สำหรับการดำเนินคดีและการจับกุมนั้นก็ขอเรียนครับว่า พี่น้องประชาชนที่มีการชุมนุมกันนั้นเนี่ยเราก็ได้ส่งกลับภูมิลำเนานะครับโดยได้มีการบันทึกประวัติเอาไว้ ขณะเดียวกันสำหรับกลุ่มคนซึ่งมีอาวุธต่อสู้เป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายก็ได้มีการจับกุมได้ส่วนหนึ่งและมีการดำเนินคดี ส่วนกรณีของแกนนำครับ ก็ได้ถูกควบคุมตัวตามพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉิน ตรงนี้ครับก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา อยากจะขอทำความเข้าใจอย่างนี้ครับ วิธีการดำเนินการทางกฎหมายกับกลุ่มแกนนำผู้ชุมนุมที่มอบตัวก็คือว่า เราได้ใช้หมายการควบคุมตัวตามพระราชกำหนดในสถานการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งในกฎหมายนี้กำหนดเอาไว้ครับว่าการควบคุมตัวนั้น ต้องไม่เป็นการควบคุมตัวที่สถานีตำรวจ ที่คุมขังหรือทัณฑสถาน ตอนที่เราประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงเมื่อต้นเดือนเมษายนครับ ได้มีการกำหนดพื้นที่ที่จะควบคุมตัวบุคคลที่จะมีการควบคุมตัวตามพระราชกำหนดนี้เอาไว้6แห่ง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือค่ายนเรศวรนะครับที่ชะอำนะครับอย่างที่พี่น้องประชาชนทราบกัน การตัดสินใจให้ กลุ่มแกนนำไปที่ ชะอำนั้น ก็เป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานว่า พื้นที่ตรงนั้นน่าจะง่ายที่สุดต่อการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่อาจจะแทรกซ้อนขึ้นมาได้ในแง่ของมวลชนเมื่อมีการทราบว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นควบคุมตัวแกนนำอยู่ ตรงนี้คือสิ่งที่เป็นเหตุผลว่าทำไมแกนนำนั้นจึงถูกนำไปที่ค่ายนเรศวรนะครับที่ชะอำอย่างไรก็ตามครับมาตรฐานของการควบคุมตัว ตามพระราชกำหนดนั้นแม้กฎหมายจะเขียนเอาไว้ว่า จะไม่ให้ปฏิบัติเช่นเดียวกับผู้ที่ ถือได้แล้วว่ากระทำความผิดเนี่ย แต่ก็ไม่ควรที่จะให้มีการสื่อสารกันมีการใช้เครื่องมือสื่อสาร เพราะเป็นการควบคุมตัวเพื่อที่จะได้มีการสอบสวนสืบสวนสอบสวนขยายผล นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อปรากฏข่าวออกมา ว่า บุคคลเหล่านี้อยู่ด้วยกันมีการสื่อสารทั้งกันเองและกับโลกภายนอกนั้นนะครับผมก็ได้ กำชับไปทันทีครับว่าการควบคุมตัวนั้นต้องเป็นไปตามเจตนารมณ์และมาตรฐานของ การควบคุมตัวตามพระราชกำหนดเช่นเดียวกับที่ได้ปฏิบัติมาในอดีต ต่อมาก็ได้มีการยืนยันนะครับว่าได้มีการ แยกควบคุมตัวบุคคลเหล่านี้ อย่างไรก็ตามครับกลับปรากฏอีกว่าภาพที่ออกมานั้น พูดง่ายๆก็คือว่าพี่น้องประชาชนที่ติดตามข่าวสารเห็นว่ามีพิรุธมีความผิดปกติ ว่าสรุปเป็นการแยกขังจริงหรือไม่นะครับหรือแยกควบคุมตัวจริงหรือไม่เนื่องจากว่า รูปภาพที่ออกมานั้นเสมือนกับว่า ผู้ที่ถูกควบคุมนั้นหลายคนเนี่ยอยู่ในห้องเดียวกันหรือ ใช้เตียงเดียวกันนะครับเพียงแต่มีการสลับในการถ่ายภาพออกมา ซึ่งขณะนี้ก็ได้กำชับไปอีกให้มีการแก้ไขสถานการณ์และขณะนี้ก็ได้ให้ทาง รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับตั้งคณะกรรมการสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมขอเรียนครับว่าการปฏิบัติต่อแกนนำผู้ชุมนุมนั้น ขณะนี้เมื่อมีการแยกควบคุมตัวถูกต้องนะครับก็จะต้องมีกระบวนการต่อเนื่องในการสอบสวนเพื่อขยายผลในคดีหลักก็คือคดีก่อการร้าย ซึ่งเมื่อการขยายผลตรงนี้ ทำไปซึ่งขณะนี้ก็ใกล้จะพร้อมแล้ว ก็จะมีการนำส่งนะครับพูดง่ายๆก็คือส่งไม้ต่อ นะครับขณะนี้คนที่เข้าไปสอบสวนก็ คือกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เมื่อ DSI ได้ข้อมูลแล้วก็คิดว่าเพียงพอนะครับพร้อมก็จะมีการนำส่ง นะครับเพื่อขอหมายจับ นะครับจากศาลครับในการดำเนินคดีหลักคือการก่อการร้าย นั่นแหละครับจะเข้าสู่กระบวนการปกติในเรื่องของคดีอาญา ซึ่งถ้าหากว่าศาลไม่ให้ประกัน นะครับต่อจากนี้การควบคุมตัวก็จะเป็นการควบคุมตัวตามกฎหมายอาญาได้นะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนสิ่งใดถ้าหากว่าเกิดขึ้นนะครับและไม่ถูกต้องนั้นขณะนี้ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วแล้วก็การปฏิบัติต่อบุคคลเหล่านี้ก็ต้องเป็นการปฏิบัติเหมือนกับบุคคลอื่นๆอันนี้เป็นนโยบายชัดเจนและก็ผมก็ได้กำชับทุกครั้งเมื่อปรากฏข้อมูลหรือข้อเท็จจริงที่บ่งบอกว่ามิได้ปฏิบัติการในลักษณะนี้นะครับไม่ได้ปฏิบัติในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือการดำเนินการที่เกี่ยวข้องทางกฎหมายเกี่ยวข้องกับการนำบ้านเมืองกลับเข้าสู่ความเป็นปกติ ขณะเดียวกันกระบวนการฟื้นฟูเยียวยานะครับและแผนปรองดองนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะได้มีการพูดคุยกัน ผมขอเรียนสุดท้ายครับก่อนที่จะพักในช่วงนี้ว่า สำหรับการดูแลความปลอดภัยนั้นพี่น้องประชาชนก็มีความห่วงใยว่าสถานการณ์ต่างๆนั้นอาจจะยังไม่สงบนิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งยังมีการให้ข่าว จากทางฝ่ายการเมืองบ้างนะครับฝ่ายที่เป็นแนวร่วมกับผู้ชุมนุมบ้างว่าจะยังมีการต่อสู้ต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราก็จะใช้วิธีการในการทบทวนมาตรการต่างๆที่ใช้อยู่ตามพระราชกำหนดนั้นเป็นระยะระยะ การประกาศเคอร์ฟิวซึ่งสิ้นสุดลงไปเมื่อ คืนวานนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา ขณะนี้เราก็จะทบทวนดูว่าหาความพอดี ระหว่างการให้พี่น้องประชาชนมีความเชื่อมั่นในความปลอดภัยนะครับกับการที่จะไม่ให้มาตรการดังกล่าวนั้นสร้างความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพโดยสุจริต ดังนั้นในชั้นนี้ครับ สำหรับคืนวันนี้และคืนวันพรุ่งนี้นะครับ จะยังมีการประกาศเคอร์ฟิวครับแต่จะมีการปรับเวลา ให้เป็นในช่วง ตั้งแต่ ประมาณ 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนนะครับสช.กำลังประชุมอยู่จนถึง ตี 5นะครับหรือตี 4ครับกำลังดูตรงนี้ครับขยับกันอยู่คือพูดง่ายๆว่าจะไม่เริ่ม3 ทุ่มนะครับจะขอให้รอประกาศในช่วงบ่ายวันนี้ว่าจะเป็น5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนนะครับและจะสิ้นสุดลงตี 4หรือตี 5นะครับก็จะเป็นการผ่อนคลายโดยลำดับจะประกาศ2 วันก่อนครับแล้วก็จะมีการมาทบทวนเป็นระยะระยะ ขณะเดียวกันนั้นเมื่อทางเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะทางทหารนะครับ ได้ปฏิบัติภารกิจลุล่วงไปแล้วในเรื่องของการคืนพื้นที่ราชประสงค์ ก็จะเข้ามาทำงานร่วมกับทางตำรวจ กับทางกทมกับทางอาสาต่างๆนะครับซึ่งได้กรุณาเข้ามาร่วมกับเจ้าหน้าที่ของภาครัฐเนี่ย ในการทำหน้าที่ในการตั้งด่านตรวจตราเพื่อให้เกิดความมั่นใจในความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในภาพรวมนะครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวมาคุยกันครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นขณะนี้ทางภาครัฐและฝ่ายต่างๆกำลังดำเนินการอย่างไรในการที่จะเยียวยาฟื้นฟูแก้ไขปัญหาและเราจะเดินหน้าประเทศไทยกันอย่างไรเดี๋ยวมาพบกับพิธีกรรับเชิญในบทสนทนาในช่วงการสนทนาต่อไปครับ